ขอขอบพระคุณนะครับทางหจก.ศรีอรุณทวีคูณนะครับคุณจิรวัฒน์นะครับคุณจูนนะครับ ที่ได้ให้ความไว้วางใจนัดนะครับออกรถใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก ISUZU กับ ISUZU คิงยนต์สาขาสามแยกปากธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขอให้ธุรกิจของ คุณจิรวัฒน์นะครับยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้รถใช้ถนนปลอดภัยในตลอดทุกเส้นทางนะครับมีอะไรให้รับใช้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรติดต่อหรือว่ามีปัญหาอะไรต้องการความช่วยเหลือการแก้ไขก็ยินดีบริการตลอดนะครับบริการหลังการขายตลอดนะครับครับผมยังไงขอบพระคุณมากๆครับผม ครับ
แปลได้สามคัน
สวัสดีครับพบกับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อู่ช่างจิ้นนะครับหรือบริษัท PTP Tank and Trailer จำกัดนะครับ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะก็วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับนัทก็มีส่งมอบรถคันนี้ครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นรถบรรทุกน้ำมันนะครับ 12 ล้อนะครับ แท้งน้ำมัน 22,000 ลิตรครับก็ลูกค้า มารับรถใหม่ป้ายแดงจากอู่นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ออกจากอู่ไปแบบสวยงามเลยนะครับแล้วก็เราจัดการเรื่อง ทำทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นป้ายเหลืองก็ติดที่รถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปชมที่ตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ครับรถน้ำมันคันนี้นะครับก็เริ่มต้นจากการที่ ใช้ หัวชัสซีนะครับของรถ 10 ล้อเพลาเดียว FVM 300 แรงม้านะครับคันนี้ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกระหว่าง 240 แรงม้ากับ 300 แรงม้านะครับ สุดท้ายนะครับก็ เลือกที่จะใช้ตัว 300 แรงม้านะครับ เนื่องจากวิ่งทางไกลอาจจะบางครั้ง ต้องทำเวลาบ้างนะครับแล้วก็ต้องการในเรื่องของกำลังรถ ที่ดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจใช้เป็นตัว 300 แรงม้านะครับซึ่ง ตัว 240 นะครับ กับ 300 แรงม้าก็จะต่างกันในเรื่องของแรงม้าแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เกียร์ใช้คนละลูกกันถ้าเป็น 240 จะเป็นเกียร์ ของ ISUZU เองนะครับ ที่เป็นรุ่น MZW6P ส่วนตัว 300 แรงม้าจะเป็นเกียร์อีตันนะครับเป็นเกียร์สัญชาติอังกฤษนะครับแล้วก็ รถคันนี้นะครับ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับกว่ารถน้ำมัน คันอื่นๆนะครับที่ เพิ่งต่อเสร็จออกไปจากอู่นะครับคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมความสวยงามกันเลยนะครับ สำหรับการเพิ่มคานหน้านะครับเราก็ เพิ่มคานหน้าที่อู่ที่รับวางคานหน้าที่ได้มาตรฐานนะครับราคาก็จะไม่ได้ถูก จนเกินไปนะครับก็อยู่ในระดับ 300,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบ ถุงลมนะครับสามารถที่จะยกล้อขึ้น เอาล้อลงได้นะครับเวลาที่ไม่ได้บรรทุกก็อาจจะวิ่งเป็น10ล้อนะครับเพื่อประหยัดยาง นะครับตัวนี้แล้วก็ พร้อมแบบ วิศวกรนะครับ รับรองนะครับ เพื่อที่จะยื่นขออนุญาตนะครับในการดัดแปลงรถในการเพิ่มคานหน้านะครับ แนบกับ ชุดเอกสารนะครับชุดจดทะเบียนนะครับไปจดทะเบียนก็เรียบร้อยเป็น12ล้อ ถูกต้องตามกฎหมายเลยไม่ใช่10ล้อนะครับ สำหรับอู่ช่างจิ้นก็ จะเน้นอุปกรณ์ประกอบ ต่างๆนะครับ เป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติก ABS อย่างเช่นตัว บังโคลนล้อก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ ตัวกาดกันมอเตอร์ไซค์ เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะครับ คือ ถังดับเพลิงด้วยนะครับ ก็ตามกฎหมายก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับถังดับเพลิงจะมี2ชุดนะครับเมื่อกี้1ชุดแล้วก็ตรงนี้อีก1ชุด ตัวนี้เป็นกล่องเก็บของพลาสติกนะครับแล้วก็กรวยจราจร ทางอู่ก็ให้มานะครับ พวกกาดข้างอลูมิเนียมนะครับด้านท้าย กันชนอลูมิเนียมต่างๆก็ ทำให้รถมีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับ แทงน้ำมันนะครับ ย้ายมาอยู่ด้านท้ายรถนะครับ ถ้าเป็นรถเดิมแชสซีจากโรงงานแทงน้ำมันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจเซลนัทนะครับในการ ส่งรถมาต่อรถน้ำมันที่อู่ช่างจิ้นนะครับ ขอบคุณหจก.ศรีอรุณทวีคูณนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เป็นน้ำมัน ในแบรนด์ของ ศรีอรุณเลยนะครับ สำหรับแท้งนี้นะครับ ก็ บรรจุน้ำมัน อยู่ที่ 22,000 ลิตรนะครับก็แบ่งเป็น 5 ช่องระบบโหลดล่างนะครับเพราะว่าสมัยใหม่นี้แล้วก็ใช้โหลดน้ำมันเข้าแท้งจากด้านล่างแล้วนะครับ 22,000 ลิตรก็แบ่งเป็น 5 ช่องนะครับช่องแรก สูงสุด 4,000 ช่องที่ 2 4,000 ช่องที่ 3 6,000 ช่องที่ 4 4,000 ช่องที่ 5 4,000 นะครับ นับรวมทั้งหมด ก็เป็น 22,000 ลิตรพอดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับรถน้ำมันนะครับ ก็ติดต่อเซลนัทนะครับได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง นะครับรถน้ำมันเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้ทะเบียนแล้วเอาไปบรรทุกน้ำมันขนส่งน้ำมันได้เลยนะครับ ก็อันดับแรกรถเสร็จแล้วเนี่ย ต้องจดทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะนำทะเบียนนะครับไปยื่นขออนุญาตใบอนุญาตในการขนส่งวัตถุ อันตราย เชื้อเพลิงนะครับจาก กรมธุรกิจพลังงานก่อนนะครับ พอได้รับใบอนุญาตจากกรมธุรกิจพลังงานเรียบร้อยแล้วถึงจะทำการวิ่งขนส่งน้ำมันได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ 100% นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ก็จะมีความ ยุ่งยากกว่ารถ บรรทุกปกตินิดหน่อยนะครับแต่ก็ ไม่ยากจนเกินไปนะครับเพราะว่าทางเซลนัทเองนะครับ แล้วก็ ทางอู่ต่อแท้งน้ำมันนะครับมีระบบประสานงานการดำเนินการเพื่อให้ได้ทะเบียนเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ได้ใบอนุญาตจากกรมธุรกิจพลังงานเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ สามารถใช้รถได้อย่าง รวดเร็ว นะครับ ก็ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาขอคำแนะนำ นะฮะจากทางเซลนัทได้นะครับผม ทุกขั้นตอนนะครับ จากเรื่องยุ่งยากก็จะง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ